สิงคโปร์เที่ยวได้แล้วนะทุกคน เรามาสรุปขั้นตอนนะคะว่ามีอะไรบ้างก่อนที่เราจะเดินทางไปที่ประเทศสิงคโปร์ค่ะ เดินทางเข้าประเทศสิงคโปร์เนี่ยเขาเรียกว่า วี ที แอล ค่ะ ภาษาอังกฤษคือคำว่า Vaccinated Travel Pass หรืออีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่า วี ที พี ค่ะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า The Vaccinated Travel Lane ค่ะ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีค่ะ โดยที่คนที่จะเดินทางเข้านะคะ ต้องได้รับวัคซีนครบโดสแล้ว หมายถึงว่าต้องฉีดแล้ว สอง เข็มขึ้นไปค่ะ วัคซีนที่ใช้ได้ก็มีทั้งไฟเซอร์นะคะ BioNTech ค่ะ AstraZeneca Moderna ค่ะ Janssen Sinopharm ค่ะ Sinovac ค่ะ Serum Institute of India ค่ะ Covaxin ค่ะ รวมถึงคนที่ฉีดไข้นะคะ ถ้าครบ สอง เข็มแล้วก็สามารถเดินทางได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับเด็กนะคะที่อายุต่ำกว่า สิบสอง ปีที่ไม่ได้รับการฉีดวัคซีนนะคะ สามารถเดินทางเข้าพร้อมกับผู้ปกครองหรือว่าผู้ใหญ่นะคะ ที่มีการฉีดวัคซีนแล้วค่ะ โดยที่ไม่ต้องลงทะเบียนนะคะ ถ้ามีการฉีดวัคซีนแล้วก็สามารถที่จะลงทะเบียนเพื่อที่จะเดินทางเข้าประเทศสิงคโปร์ค่ะ ลิงก์นี้นะคะ ซึ่งสามารถขอลงทะเบียนได้นะคะ ตั้งแต่ สามถึงหกสิบ วันค่ะ ก่อนการเดินทางนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ฟรี ถ้าเราได้รับอนุมัตินะคะ เขาจะส่งอีเมลไปแจ้งเราค่ะ คนที่มีบัตรนะคะ เป็นคนสิงคโปร์ไม่ต้องลงทะเบียนค่ะ สามารถเดินทางเข้าได้เลย ถ้าคนที่ถือพวก work permit ต่างๆนะคะ จะต้องให้นายจ้างเป็นคนทำเรื่องขออนุญาตเข้าไปก่อนนะคะ คนที่รับวัคซีนในประเทศไทยที่มีแอปหมอพร้อมสามารถขอในแอปหมอพร้อมได้เลยนะคะ นักท่องเที่ยวจะต้องซื้อประกันค่ารักษาพยาบาลนะคะ ในวงเงิน สามหมื่น ยู เอส สิงคโปร์ค่ะ ผู้ที่ได้รับอนุมัตินะคะ จะต้องตรวจหาเชื้อโควิดค่ะ ภายใน สอง วันนะคะ หรือว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงก่อนเดินทางค่ะ สองวิธีค่ะ ก็คือ หนึ่ง พี ซี อาร์ ค่ะ วิธีที่สองก็คือ เอ อาร์ ที หรือที่ไทยเรียกว่า เอ ที เค ค่ะ ไม่สามารถตรวจเองได้นะคะทุกคน ไปตรวจที่คลินิกหรือว่าโรงพยาบาลเท่านั้นนะคะ ยกเว้นเด็กอายุต่ำกว่า สอง ขวบไม่ต้องตรวจหาเชื้อโควิดค่ะ ข้อมูลต้องมีการระบุเป็นภาษาอังกฤษค่ะ หรือถ้าเป็นภาษาไทยก็ต้องไปแปลภาษาอังกฤษแนบนะคะ เอกสารต้องระบุชื่อนามสกุลค่ะ วันเดือนปีเกิด หรือเอ่อตามหมายเลขพาสปอร์ตนะคะ วันที่ในการตรวจและผลตรวจต้องเป็นลบค่ะ เอกสารต้องไม่ไม่ใช่ลายมือเขียนต้องเป็นการปริ้นนะคะ กรอกเอกสารผ่านฟอร์มแบบฟอร์มด้านสุขภาพค่ะ ไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเดินทางเข้าสิงคโปร์นะคะ ถึงสิงคโปร์ต้องตรวจด้วยวิธี เอ อาร์ ที นะคะ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ท่องเที่ยวต้องลงแอปพลิเคชัน Trace Together ค่ะ เดินทางไปถึงแล้วต้องใช้เป็นรถส่วนตัวหรือว่าเป็นบริการ Grab เท่านั้น Grab นะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเดินทางโดยรถสาธารณะค่ะ ทุกๆคน ทำตามดูนะคะ ใคร